สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์แฟนกันนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 9:30นะฮะ เวลา 9:30เห็นไหมเนี่ย แต่ว่ามันจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรยิ่งใหญ่อะไรเท่าไหร่นะเราจะแค่ไปหาเธอเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย คือพวกผมอะอยู่ห่างกันนะฮะ คือผมอะอยู่ขอนแก่นอยู่ในตัวเมือง ส่วน ปายเนี่ย ปายเขาจะอยู่ ชุมแพนะฮะ ก็จะอยู่อำเภอนอกๆหน่อย ไกลประมาณ100 โลถึงไหมวะ ประมาณ 70-80 โลประมาณนั้น นั่นแหละฮะ แต่ว่าคือปกติเราก็จะไปหากันทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้แบบ อาทิตย์นี้เหมือนเราจะไม่ได้มาเจอกัน เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเซอร์ไพรส์เขานะฮะ ตอนนี้เขาเพิ่งตื่นนะฮะ เพิ่งตื่น 9:30เขาเพิ่งทักมาเมื่อกี้ แล้วผมอะก็เผลอสไลด์หน้าจอเข้าไปดู เขาก็เลยรู้แล้วว่าผมอะน่าจะตื่นแล้ว เดี๋ยวผมพิมพ์ไปก่อนว่าผมตื่นแล้ว แต่ว่าทำเป็นว่าผมอยู่บ้านก่อน แล้วผมเล่น ไอแอป ตาม GPS อะเดี๋ยวผมก็ต้องไปปิดด้วย ไอแอปที่มันแบบคู่รักเขาจะตามกัน นะครับ ใครเป็นแฟนกันก็อย่าเล่นนะฮะไอแอปนี้นะฮะ ผมไม่สนับสนุนนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันจะทำให้เราเซอร์ไพรส์กันยากขึ้นนะฮะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราสามารถอ้างได้นะครับ ก็คืออย่าเล่นแอป ตาม GPS แฟน เพราะว่าเราจะได้เซอร์ไพรส์เธอได้ง่ายๆ นี่ ไปกัน ครับทุกคนตอนนี้ผมติดไฟแดงอยู่นะฮะใกล้ใกล้ใกล้จะถึงชุมแพเข้าทุกทีตอนนี้อยู่เทศบาลชุมแพแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงบ้านเธอเดี๋ยวผมลองโทรหาเธอก่อนว่า เธอทำอะไรอยู่นี่ครับ ฮัลโหล
เออเพิ่งไปหุงข้าวมา
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้รอในห้องและอีกสักหน่อยก็จะไป หั่นหมูสับแล้วก็ทำอะไรกิน
นอนอยู่เหรอครับ
ใช่กับ
อ้อเล เขา
แล้วไปไหน
เขากำลังจะไป กิน กาแฟ
กับใคร
เพียงคนเดียวครับ
เนี่ย ไหนบอกเพิ่งตื่น
ก็เพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่นเนี่ยเขาเพิ่งตื่นมากำลังจะไปแล้ว
ไปกินไหน
ไม่มติก็น่าจะสนิมมั้ง
อ้าว ทำไมมา
ไม่รู้
งอน งอนน้ำแค่แง่ที่ไม่ทำอะไรเลย
<laughs> งั้นเขาไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
งอนที่รักไม่บอกว่าจะมา
ไม่ได้เหรอ ตอนนี้เราไปรับแล้วเรียบร้อยนะครับ ไหนเธอโชว์ตัวสิ
ใจ มารับแบบน้ำยังไม่ได้อาบผมยังไม่ได้สระหน้าก็ไม่ได้แต่ง
ฮะ
มีคนมาเซอร์ไพรส์ ตกใจมากเลยเพราะตอนนั้นแบบ วันนี้แฟนอุตส่าห์ไม่มาหาก็เลยแบบ ตื่นสายๆนิดนึงแล้วก็ไปทำกับข้าวกิน
เพราะจริงๆเราคุยกันว่าเราจะมาวันนี้แหละแต่ว่า ก็คุยกันว่าจะไม่มา
จะเลื่อน ใช่ ใช่
แล้วก็แล้วเขาก็เลยแบบล็อกหลอก ล็อกหลอก
ใช่ เพราะว่าเนี่ยตื่นแล้วใช่ไหมก็เลยทักหานาย ตื่นแล้วอะไรอย่างงี้นายก็เลยมาตอบว่าตื่นแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะนอนต่อแล้วนี่โทรไปนายก็ไม่รับ นั้นนายก็มาโทรหาอีกทีตอนนายถึงชุมแพแล้ว
นะฮะ
มีคนโกหก
อือฮึ
นิสัยไม่ดี ใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะไป
ไปไหนอ่ะ
คาเฟ่แต่ว่าปกติเราจะกิน ไม่สนิมมติก็คาเฟ่ในชุมแพแต่วันนี้รู้สึกว่า มันค่อนข้างไม่มีอะไรทำเกินไป
ชุมแพมันธรรมดาเกินไป
ก็เลยจะไปชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ยังไม่เคยไปแบบไม่เคยไปแวะอะไรเงี้ยแต่ว่ามีแต่เคยผ่าน
ใช่ใช่ส่วนมากเราจะไปผ่านแบบชัยภูมิกันเวลาเรากลับ อะไรเงี้ย
ใช่ ตอนนี้เราก็เลยกำลังจะไป ชัยภูมิกันนะครับทุกคน
ไปดูกันว่าจังหวัดนั้นเขาจะมีอะไรเที่ยวบ้างแต่มันดูเป็นจังหวัดเล็กๆไหม
ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เราก็ไม่รู้อ่ะ
เออแบบว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าส่วนมากเราก็ขับผ่านอย่างเดียว
ใช่ ไว้เจอกันอีกทีตอนเราถึงจังหวัดชัยภูมินะคะ
ตัด
ตอนนี้เราถึงที่ร้านกาแฟ ร้านชื่อ
Triple Sun Coffee นี่อ่านตรงๆตัวเลย
อยู่ที่ชัยภูมิแล้วตอนนี้ฝนก็ตก
จะวิ่งเข้าไป
มีร่มอยู่ นะคะกางร่มเข้าไป
เอาร่มแบบร่มก๊อฟไหม
เอา
เพราะอะไร
มันใหญ่ ตอนนี้นายกำลังลงไปเอาร่มให้นะคะ แล้วคุณเขาก็ไม่ดับรถก่อนด้วยนะ คุณพี่จะมา ที่รักไม่ดับรถเหรอ
จับให้หน่อย
มีเมนูแนะนำไหมคะ
ลูกค้าทานเป็นนมหรือไม่นมดีครับ
เป็นตัวไหน
เอาเป็นนมก็ได้ค่ะ
นมแบบกาแฟหรือไม่กาแฟดีครับ
นี่ไงเธอมีมัทฉะอยู่
เนาะ
อืม
แต่ก็อยากกินกาแฟเอามัทฉะก็ได้ค่ะ
ผมเป็นมัทฉะลาเต้นะครับ
ค่ะ
เอา
อะไรจ๊ะ
มัทฉะรับหวานไหมครับ
ปกติทำหวานไหมคะ
เราเริ่มตั้งแต่ไม่หวานเลยครับพี่
เอาพอดีค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ปกติ
ค่ะ
เอาลาเต้ร้อนครับ
ลาเต้ร้อนเป็นคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อน
ข้อกลางครับ
คั่วกลาง
รับเป็นแก้ว
กับข้าวหรือทาน
หรือว่าทานที่ร้าน
ทานนี่ก็ได้ค่ะ
ทานนี่ครับ
ทาน
พูดพร้อมกันนะครับยูนิคอร์น
เขียว เขียวเขียว
เคยไปยัง
ไปไหน ที่ไหนอะ
น้ำตก
ตาดโตนเคยไปแต่นานมากๆแล้ว
งั้นไม่ไป
มันนานมากแล้วนะตั้งแต่เด็ก
ได้ไปน้ำตกกัน
ๆได้ค่ะ สรุปฝนตก
เดือนนี้เราพากันเที่ยวทุกอาทิตย์เลยวะ
ใช่เดี๋ยวเนี้ยก็เงินมันก็เลยหมดไง
ทำเป็นเล่น เออราคา150 บาท ราคาโคตรดีอ่ะ
นะ
ราคาดีดีนะ
ใช่ ในชุมแพยังหาไม่ได้เลยอะราคาเนี้ย
ใช่
อันนี้จะเป็นเมนูของร้าน โอ้
หืม
ที่เขาทำเก่งมากเลย ตอนนี้เราออกมาจากร้านคาเฟ่แล้ว กำลังจะไป น้ำตกเหรอ ไม่รู้ให้นายพาไป คิดว่าน่าจะ ถ้าพาไปกินข้าวก็อาจจะพาไป น้ำตก
อะไรอ่ะ
ไม่หรอก
ฮะ
เขาบอกว่าไม่รู้ว่ารักจะพาไปไหนถ้าไม่พาไปกินข้าวก็อาจจะพาไปน้ำตกก็เลยว่าเราเดือ
ไปน้ำตก
ได้เลย บ๊ายบายเจอนะ ไปเจอกันตอนถึงน้ำตกแล้วนะ
ร้านนี้อร่อยนะฮะทิปเปิลซัน
ราคาดีมาก
ใช่สองแก้ว150 บาทอ่ะเธอลาเต้ร้อน45 บาทถ้าเป็นเย็นก็55 บาทเพิ่ม10 บาท
ตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ที่ อุทยาน กำลังไปน้ำตกตาดโตนนะฮะ นี่คือทางที่เรากำลังไป
มีไก่ป่าด้วยว่ะตัวเล็ก เขาบอกระวังไก่ป่า
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำตกตาดโตน ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
ใครเขาใส่ sneaker มาน้ำตก กัน อีก300เมตรนะครับที่เราจะต้องเดินไปนะครับ พักที่พักเขามีที่พักรับรองด้วยนะตะเล็ก
อุทยาน
ใช่ เอาไหม
ไม่เอา เสียงน้ำตก
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตะเล็กหอบแล้วเหรอ
นั่งเดินไปทางไหนอ่ะ
เอาไปทางนี้ ไปกัน ไปกัน
ทำไมคนเขากลับกันแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวอุทยานจะปิดแล้วเธอ
ไม่กี่โมง
ปิด4 โมง
ตอนนี้กี่โมง
อันนี้กำลังจะบ่าย 3
เออ หมามุ้ย
ลองเข้าไปซิตะเล็ก
หมามุ้ย อย่า
แต่ว่ามันคันไหม
คัน
ทำไมคนออกเยอะกว่าคนเข้า
เข้าไปก่อนเผื่อมีคน
หรือว่า Final Destination
อุ้ย ฮ่า
สถานการณ์น้ำปลอดภัย อะไร
โอ้ย
อะไร
นู่นยังไม่ถึงเลย
ใกล้แล้ว
หน้าขนของมาเยอะเลย
มานี่เดี๋ยวถือให้
เอ๊ะ ต้นตะแบกนา
เรามาแบบไม่ได้ตั้งใจจะมาเลยนะ
ใช่
แค่ดูว่าชัยภูมิมีอะไรให้ไป มีคาเฟ่ไปที่หนึ่ง แล้วก็ไม่เจออะไรอีกแล้วอะไม่รู้เลยว่าจะไปอยู่ไหนได้
ร้านอาหารก็แทบจะไม่มี แต่ว่าก็ เรามาแบบปุบปับก็ไม่ได้ว่า โอเคนะ
แต่ก็ดูเป็นจังหวัดที่เหมาะแก่การเที่ยวธรรมชาติดีนะ
ไปถ่ายไปให้เป็นที่ระลึกเหมือนเวลาไปเที่ยวเลย
เหมือนเวลาพ่อแม่เราไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ที่แบบมาถึงแล้วน้ำตกตาดโตน
โหเสียงน้ำตกแรงมาก
ก็ช่วงนี้มันหน้าฝนนะเนาะเรามาเที่ยวแบบถูกเวลาได้นะ
แต่เขาบอกว่าน้ำตกไหลตลอดทั้งปีนะไม่เหมือนกับที่ที่เราไป
อ่าฮะ
มันน่าจะเป็นน้ำวนหรือเปล่า
ไม่รู้ เฮ้ยมีที่กู้ชีพด้วยแสดงว่าน้ำมันลงได้นะลงลึกได้อยู่นะเนี่ย ไม่งั้นคงไม่มีที่กู้ชีพ เฮ้ยยังไงทุกคน เราเจอแล้ว
โห
อุ้ยอยาก ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียง
แรงมาก
แล้วเสียงมันดังมากเลยนะ
หุยอะหุยอะ
เขาไปเล่นน้ำกันตรงไหนวะนั่นน่ะ อ๋อน่าจะบนข้างบนนู่นไงที่รักที่คนเยอะๆอะ
เอาจะ น่าจะเอากล้องฟิล์มมาถ่ายจะได้วะ
ไปตรงนู้นกัน
อย่า อย่า อย่าอย่าอย่า เกาะเขาอนุญาต
อ๋อเขาเล่นน้ำกันตรงนู้น แต่น้ำมันไม่น่าเล่นเพราะว่ามันหน้าฝนแบบว่าน้ำมันไหลหลาก
ใช่แล้วมันเป็นน้ำแบบ
น้ำป่า
น้ำมันสีแบบ <laughs> อาจจะเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกมั้ง
ทำไมมันไม่เย็นน่ะ
ฝนมันน่าจะเพิ่งตกที่แบบต้นน้ำอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไหลลงมา
ทำไมมันไม่เย็นน่ะ เฮ้ยกระเป๋า
ฮะ
ถ่ายสาก
อะไรนะ
ถ่ายสาก
ถ่ายสาก คืออะไรอะ
สากก็คือถ่ายผ่าน
<laughs> ตัวเล็กอ้อมทำไม
อันนี้ไง ถ้ากระโดดไม่ได้ เนี่ยที่รัก เนี่ย ไอ้ไกลจัง ไปไหน อ๋ออาหาร ใช่ สู้ซ่าเลย ลึกไหมที่รักว่า
น่าจะลึกอยู่นะ
ให้เขากระโดดลงไปไหม
ลองดิ แต่ตัวเล็กใส่เสื้อขาวอ่ะ
นี่นะคะ ถึงแล้วน้ำตกตาดโตน ที่รักมันลึกมากเลยอ่ะ ป้า
ฮะ
ขาไม่ถึง
ขาไม่ถึงเหรอ
ลงมาเร็ว
แต่เขาใช้ขายาวอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกที่รักก็ถกขึ้น
ยะ น่าจะเอาผ้ามาด้วยเนาะจะได้มาเช็ดนู่นเช็ด
เราไม่รู้ไม่เป็นไรเขาก็เลยชื่อมาอยู่
ทิชชู่เหรอใช้ทิชชู่
ใช่ ที่รักก็กระเป๋ามาไว้ขอบตรงนี้หน่อยสิ
ยะ
น้ำเย็นมากเลย
ยายตัวเล็ก ยะ นั่งไหนได้
ตรงนี้
ตัวเล็กน้ำมันไหล
เราจะนั่งนี่เหรอ อ้าวอย่าทำมันกระเด็น ที่รักมันนี่ขาที่รักยาวอยู่อ่ะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บ้
โอ เขาล้ม
อะไรเหรอ
เขาคุณลุงเขาลื่นล้มเมื่อกี้ เย็นไหม
เย็น
ใช่แล้ว แต่ว่ามันน่าจะย้อนแสงนิดนึง
ยังไม่นิดอะเยอะอยู่ แต่รู้สึกได้เลยนะ ว่าน้ำมันไหลแรงมากอะ เธอลองหย่อนลงไปดิ
ใช่
เธอเท้าครับ
ทำไมท้าที่รักขาวอ่ะ
<laughs> โดนพัดไปตามน้ำได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าสมมติว่าแบบ
ใช่อันตราย
ใช่ถ้าแบบลงไปเล่น แบบไม่มีโขดหิน ว่าอยู่ทำไมไม่มีใครลงไปเล่นเลย เพราะการว่ายทวนน้ำอย่างเงี้ย ยากมากเหมือนกันนะ เอ้ยยะยะยะ
ระวังลื่น
ยะ
ไป
นี่คงเป็นไฮไลท์ของการเที่ยวแบบแป๊บเดียวในครั้งนี้แล้ว เธอเอา
หืม
กระเป๋ามาให้ถือหน่อย
จะถ่ายตรงนั้นใหม่ตรงสะพานอ่ะ
ได้ครับ ขึ้นได้อยู่เนาะ
เดินไปนี่ไหม
ก็ได้
ตอนนี้น่าจะน้ำแรง
เธอ ลองคิดสภาพถ้าหย่อนตัวลงไปแบบตรงนี้ดิ
น่าจะไหลเลยอ่ะ
อย่า อย่า ใครมาก็ระวัง ระดับหินด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะล้มได้นะฮะลื่นล้มทีนี้ก็น่าจะ แข็งอยู่น่าจะแข็งกว่าคอนกรีตอยู่หน่อยนึง
อะไรแข็งไปไหน รัก
เพราะพรืด
จะถ่ายรูป
วานอนเจ้ายุทธภพ วานอนเจ้ายุทธภพ
เร็ว
กลับแล้วเหรอ
อืม
เอากระเป๋ามาถือให้หน่อย
เป็นแก๊ส นี่ไงไปถ่ายตรงถนนตรงทางลงมันสวยดีนะ
อ่าฮะ
เหงื่อโซ่เลย อยากอยู่ในน้ำอีก กลับไปเล่นอีกไหม
ได้ตรงนู้นก็มีนี่มันไหลไปเรื่อยๆเลย มีกิจกรรมอะไรปฏิทินท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติตาดโตน ตุลาถึงธันวาก็ยังเล่นน้ำตกได้อยู่ เดินป่าศึกษาธรรมชาติ ศึกษาธรรมชาติที่เขาทำอะไรกันบ้าง ดูหินเงี้ยหรอดูหินดูดินว่า
ข้างล่างนี่น้ำจะไม่แรงแล้ว
อ่าฮะ เหมาะกับการแบบว่าลงไปเล่นแล้ว
แต่ว่ามันเป็นสองฝั่งเห็นปะนู่นน้ำแรงอยู่ฝั่งนู้น
อ่า ที่เราพูดถึงคือแถวตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าจะมองเห็นยากหน่อย
ไกลๆเลย
ไม่ไกลครับ
เนี่ยค่ะถึงแล้วค่ะ ตรงไป สวยไหม
ครับ
ก็น้ำช่วงนี้มันใช่ค่ะ อะไรนะ
หนึ่งสองสามเจ้า
<laughs> กระเป๋า
ตะเล็กเขามีแขนเดียว
ที่รักวันนี้เขาจะถือ
ถือให้หน่อย
ขึ้นให้หน่อยเออ อันหนึ่ง
ไป
อันหนึ่ง อันหนึ่งเขาหมุนกล้องอยู่ตอนนี้อ้าวอย่าเพิ่ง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  โอ้เวียนหัว แบตกล้องเหลืออ่อนแล้ว ที่รักเอาขึ้นอีกหน่อย
เฮ้ยเจ๊
เดี๋ยวไม่หนูยังเหลืออยู่ไหมเนี่ยอยู่ ตอนนี้กำลังจะกลับรถ เหนื่อยแล้ว ที่รักก็เหนื่อยแต่ที่รักทนกันนะ
แต่เล่นน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า
โอเควาง
<laughs> โอ้ย
จุทุกคนเห็นวิวนี้ไหม
อ่า
เอ้ยนี่แรงไฟลง อุ้ม สนุกจริงเลย อุ้มอีก อุ้มอีก
ใครอม
เอาอีก
ก็ประมาณนี้แหละ เป็นไงสนุกไหม
สนุก น้ำมันไปฝั่งนู้นเหรอนู่นไงใช่ไหม
ใช่นะไปฝั่งนู้น
เขาว่าน่าถ้าแบบช่วงน้ำแบบเยอะๆน่าจะมาฝั่ง
อะไรนะ
เขาว่ามีสิทธิ์ที่จะมาฝั่งนี้ด้วย
ใช่ใช่แต่ฝั่งนี้น่าจะสูงกว่า เนี่ยมันเคยมีมันมีน้ำนองอยู่ตรงนั้นแสดงว่ามันก็เคยอันนี้
ใช่
<laughs>
เจ็ดเลย <laughs>
น้อย
งาน
สภาพนะครับ ผู้ประสบภัยสองท่าน
แต่ก็ยังไม่ประสบภัยเท่าน้ำตกอันนั้นน่ะ
เราเคยไปน้ำตกที่หนึ่งที่อยู่ที่น้ำหนาว ไม่ใช่น้ำตกอะไรไม่รู้
เราไปผิดช่วง
ใช่เป็นช่วงหน้าหนาวเราไปช่วงหน้าหนาว ใช่ไหมหรือหน้าร้อน
หน้าร้อนครับ
หน้าร้อนไม่มีน้ำเลยฮะ ซึ่งแบบโคตรเฟลแล้วก็ ทางลงก็ยากลำบากทางขึ้นก็ยากลำบากจำชื่อไม่ได้ ชื่อน้ำตกอะไรนะเธอ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
นี่เป็นสะพานข้ามฝั่งมีน้ำตกอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเขาลงไปนะที่รักเราอยู่นี่ ลาเล่น
หึ เอางั้นเหรอ
กลับกัน
กลับกันเหนื่อยแล้ว
ผีเสื้อ
โอ้
คิก แตน หนูสารลบแตน สำหรับวันนี้นะคะเราก็จบทริปกันที่ น้ำตก
ตีลอซู
ตาดโตนทริปชัยภูมิก็จบลงไปแล้ว ต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนไม่รู้ต้องรอติดตาม
ครับแต่เดือนนี้เที่ยวทุกอาทิตย์เลยกระเป๋าแห้งแล้ว
เดือนนี้พอแล้ว พูดอย่างนี้หลายรอบแล้ว
ใช่
แต่เดือนนี้อาทิตย์นี้คือพอจริงๆเพราะว่าอีก2อาทิตย์มันก็เดือนใหม่แล้ว
ใช่แต่ทีนี้ก็เที่ยวแบบนิดเดียวเองนะเที่ยวแบบ แบบเบา
ใช่
อันนี้ก็แบบว่าแทบไม่เสียอะไรเลย เสีย50 บาทนะครับเอารถเข้ามาแล้วก็สองคน
ใช่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติ้งติ้งติ้ง
กด Subscribe เยอะๆนะครับผม
จะได้มีเงินมาเที่ยว <laughs> บ๊ายบาย